สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์กินได้เป็นปุ๋ยชั้นดีทั้งนั้นแหละ นี่เปลือกเปลือกทุเรียน อันนี้เป็นเปลือกทุเรียนของน้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ส่งมาให้กิน แล้วเราก็เอาเปลือกทุเรียนเนี่ย มาสับสับสับเราจะมีถังหมักเปลือกทุเรียน แล้วก็ที่ใส่กระมังไว้ด้วย โพแทสเซียมก็สูงโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยมันเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารหลักของพืชเลยนะ เอ็น พี เค เห็นป่ะ เออไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเพราะฉะนั้น อย่าทิ้ง เอามาทำปุ๋ยหมัก ถ้าเกิดจะทำแบบตามสูตรก็คือ เปลือกทุเรียนสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ท่วมๆหมักเอาไว้ ประมาณเดือนหนึ่งเลยยิ่งดีแล้วก็ กรองเอาแต่น้ำไปผสม หนึ่งแก้วกาแฟใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็รดราดทุกสามวัน โพแทสเซียมมันจะทำให้ ต้นไม้ที่ไม้พวกไม้ผลน่ะ เออเขาจะลูกใหญ่ลูกโตสีสวยสมมติใส่ไป เอ่อ มะเขือม่วง ใช่ป่ะมะเขือม่วงอ่ะ มะเขือก็จะผลใหญ่แล้วก็สีม่วงสวยงาม ใครจะหั่นหั่นก็ได้แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะจ๊ะ เราไม่มีแรงจะหั่นแล้วก็สับเอาแบบนี้แหละ นี่แล้วก็ใส่ไปในเนี้ยในนี้เห็นป่ะ มีเปลือกกล้วยด้วยไอ้นี่เปลือกกล้วยก็เป็นปุ๋ยชั้นดี ผสมกันเข้าไป ใครจะเอาไปหมักหรือจะโยนใส่ถังหมักก็ได้แล้วแต่ อันนี้เรามีหมักแล้วไงเราก็เลย นี่เลย เอามาสับๆไปเนี่ย คือจุลินทรีย์มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อช่วยย่อยสลายเร็วขึ้น เรียนรู้กันไปนะจ๊ะมือใหม่หัดปลูก นี่ ใครมีเวลาสับให้ละเอียดละเอียดก็ดี ใครไม่มีเวลาไม่มีเวลาก็โยนลงทั้งเปลือกแหละ เนี่ยปุ๋ยชั้นดีเลย เวลาเขาเอาไปทำถ่านฮะเผาถ่านนะ เห็นป่ะเห็นที่ถ่านจากเปลือกทุเรียนไหม มีจุลินทรีย์ตัวดีๆทั้งนั้นเลย ในถ่านเนี่ยในถ่านเนี่ย มีประโยชน์มาก เรียนรู้กันไปเด้อ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ทำไปแก ลงคลิปทำอะไรก็ลงลงไป ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง อย่างที่บอกชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็ตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ เฮ้เห็นไหมอย่าทิ้งนะเปลือกทุเรียนเนี่ย นู่นด้วยมังคุดเห็นป่ะ เปลือกมังคุดอะไรที่มันมีฝาดฝาดเปลือกเงาะเปลือกมะขาม เปียก เนี่ยพวกเนี้ย เขามีสารแทนนิน เอาหมักเหมือนกันอ่ะสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ท่วมๆกรองเอาแต่น้ำใส่เหมือนกันอ่ะหนึ่งแก้วกาแฟต่อน้ำหนึ่งจุดห้าลิตรแล้วก็รดราดไป เขาช่วยรักษากำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดีเนี่ยอย่างพวกเนี้ย งานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเขาก็มีสำหรับเกษตรกร นะจ๊ะไปเรียนรู้หาดูเอาเอง ความรู้มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะแต่แปะเป็นลม ถ้าเป็นงานวิจัยของหน่วยงานรัฐมันเชื่อถือได้อยู่แล้วเพราะเขามีห้องแลบ ใช่ไหมเขามีงานวิจัย ไปแล้วทำงานต่อ แค่นี้นะ